สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 14 เมษายน 2567 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและชุด 2 ตัวล่าง ให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นจากสูตรที่คำนวณแล้ว หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หวยฮานอยเพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 13 เมษายน 2567 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.เลขท้าย 3 ตะวันออก 867 2 ตะวัน67 เลขท้าย2ร่าง 44 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.เลขท้าย 3 ตัวบนออก 649 2 ตัวบน 49 เลขท้าย2ตาราง 12 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.เลขท้าย 3 ตะวันออก 671 2 ตะวัน 71 เลขท้าย2ตาราง 75 นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 13 เมษายนครับ มาสรุปเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผมได้นำเลขท้าย3ตัวหวยฮานอยปกติงวดล่าสุด ซึ่งออก 649 มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ มาดูหลักร้อยครับ ผมได้นำเลข 6 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรที่ผมคำนวณไปแล้ว4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้ก็มี 2 4 6 9 ครับ 2 4 6 9 หลัก 10 ครับนำเลข 4 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี 2 4 8 9 ครับ 2 4 8 9 หลักหน่วยครับนำเลข 9 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณได้4ตัวครับ4ตัวมี 2 3 4 7 ครับ 2 3 4 7 นี่คือเลขเด่นนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 14 เมษายนครับมาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนครับผมนำหลัก10 4ตัว 2 4 8 9 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 2 3 4 7 จะได้ชุด 2 ตัวบนหวยฮานอย ดังนี้ครับ2วัน10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวได้2 2 2 3 2 4 2 7 4 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้4 2 4 3 4 4 4 7นะครับ8วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวได้8 2 8 3 8 4 8 7 9 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 9 2 9 3 9 4 9 7 รวมทั้งหมดนะครับในชุด 2 ตัวบนจับคู่ได้ 16 ชุดครับนี่คือชุดตรงๆ2ตัวครับส่วนชุดเด่นครับผมก็จะตัดจาก 16 ชุดให้กับสมาชิกดูครับมาดูที่หลัก 10 ครับหลัก 10 สู่คะแนน4ตัวครับ2 4 8 9 ครับ2 4 8 9 ดึง 2 ตัวครับดึงเลข 4 ครับดึงเลข 4 และดึงเลข 9 วางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัวครับ2 3 4 7 ครับ2 3 4 7 ดึง 2 ตัวครับดึงเลข 2 ครับ ดึงเลข 2 นะครับดึงเลข 2 และดึงเลข 7 ครับวางที่หลักหน่วยครับผมจะนำหลัก 10 2 ตัว 4 และ 9 จับคู่หลักหน่วย 2 ตัว 2 และ 7 ครับจะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่น 2 ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี 4 2 4 7 9 2 9 7 4 ชุดครับ4 2 4 7 9 2 9 7 4 ชุด 4 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นครับตัดมาจาก 16 ชุดครับมาลุ้นครับ 4 ชุดเด่นนี้จะมาตามสูตรหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม 16 ชุดถ้าสมาชิกที่มีแนวทางการคำนวณได้เลขเด่น 2 ตัวบนก็นำมาเทียบมาชนกันนะครับจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านมากที่สุดครับมาดูชุด 3 ตัวบนต่อครับชุด 3 ตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับมาดูที่ตำแหน่งหลักร้อยครับหลักร้อย0 4 ตัวครับ2 4 6 9 ครับ2 4 6 9 ดึง 2 ตัวครับดึงเลข 2 ครับและดึงเลข 9 วางในตำแหน่งหลักร้อยครับผมจะนำเลข 2 และเลข 9 มาจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับ4 2 4 7 9 2 9 7 นะครับจะได้ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุด 3 ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ2วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดจะได้2 4 2 2 4 7 2 9 2 2 9 7 9 วางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุดนะครับจะได้9 4 2 9 4 7 9 9 2 9 9 7 รวมทั้งหมดจับคู่ได้ 8 ชุดครับนี่คือชุด 3 ตัว8 ชุดมาลุ้นครับ 8 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับในทั้งหมด 8 ชุด 3 ตัวบนครับเด่นที่สุดผมเน้นไปที่นะครับเน้นไปที่ 942 ครับเน้นไปที่ 942 รองไปที่ 297 นะครับรอง 297 เน้น 942 รอง 297 นี่คือ 3 ตัวบนครับและ 2 ตัวบน4ชุดครับ 4 2 4 7 9 2 9 7 ครับเด่นที่สุดเน้น 42 ครับเน้น 42 รอง 97 ครับเน้น 42 รอง 97 นี่คือชุดสรุปจุดเน้นชุดรอง 2 ตัวบนและ 3 ตัวบนหวยฮานอยมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับสูตรคำนวณสูตรนี้ครับเน้นฮานอยปกติรอบ 18:15 นาทีถึง 18:30 นาทีนะครับมาดู 2 ตารางกันต่อครับ เลขเด่น 2 ตารางหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดนะครับ13 เมษายนออก 12 ครับล่าสุดออก 12 นะครับมาดูสูตรคำนวณหลัก 10 หลักหน่วยครับหลัก 10 ผมนำเลข 1 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรที่ผมคำนวณได้4ตัวครับ4ตัวมี 2 7 8 9 ครับ2 7 8 9 หลักหน่วยครับนำเลข 2 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี 5 8 9 0 ครับ5 8 9 0 นะครับนี่คือเลขเด่นนะครับหลัก 10 หลักหน่วยครับในหลัก 10 4ตัวครับ2 7 8 9 2 7 8 9 ดึง 2 ตัวครับดึงเลข8ครับและดึงเลข9วางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัวครับ5890ครับ5890 ดึง 2 ตัวครับดึงเลข5ครับดึงเลข5และดึงเลข9วางหลักหน่วยครับผมจะนำหลัก 12 ตัว8และ9จับคู่หลักหน่วย 2 ตัว5และ9ครับจะได้ชุดเด่น 2 ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่น2ตัวล่างที่สรุปจับคู่ก็มี85 89 95 99 4 ชุดครับ85 85 85 89 95 99 4 ชุดใน 4 ชุดนี้ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่ 85 ครับเด่นที่สุดเน้น 85 ครับรองไปที่ 95 ครับเน้น 85 รอง 95 นี่คือเลขเด่น2ตรังของหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับสูตรคำนวณสูตรนี้เน้นฮานอยปกติรอบ 18 นาฬิกา 15 นาทีถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีครับมาสรุปหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างไว้ก็จะมีดังนี้ครับชุดเด่น 2 ตัวครับจะมี 4 2 4 7 9 2 9 7 8 5 8 9 9 5 9 9 ทั้งหมด 8 ชุดใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวครับมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับมาลุ้นครับ 8 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับมาดูชุดสรุปเด่น 3 ตัวบนครับ 3 ตัวบนเด่นเน้นไปที่ 942 ครับเน้น 942 ครับ 2 ตัวบนเน้น 42 2 ตัวล่างเน้น 85 ครับนี่คือชุดสรุปเด่นครับชุดสรุปรองครับ 3 ตัวบนครับรองมาที่ 297 ครับ 2 ตัวบนรอง 972 ตัวล่างรอง 95 ครับนี่คือชุดสรุปชุดเน้นชุดรองเลขท้าย 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างของหวยฮานอยครับมาดูที่เลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นไปที่เลข 2 วิ่งล่างเน้นไปที่เลข 5 ครับนี่คือเลขวิ่งครับในชุดสรุปนะครับเน้นรอง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับก็จะมี 4 2 8 5 9 7 9 5 พร้อมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่ก็จะได้ 2552 เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ 14 เมษายนครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับสูตรกันสูตรนี้เน้นฮานอยปกติรอบ 18 นาฬิกา 15 นาทีถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีครับนี่คือข้อมูลหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับที่ผมได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจเลยครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณท่านนะครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรที่ผมได้คำนวณหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยกันได้ในงวดประจำวันที่ 14 เมษายนครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ในงวดประจำวันที่ 14 เมษายน 2567 ลงคลิปให้กับสมาชิก ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ